วันนี้ผมได้เก้าอี้ตัวหนึ่งมาที่โคตรเท่เลยเว้ยทุกคน นั่นก็คือเก้าอี้จากทาง Secretlab นะ ซึ่งไอ้เจ้าเก้าอี้นี้มันก็มาพร้อมกับหมอนแม่เหล็กนะทุกคนที่โคตรนุ่มเลยเว้ย และถ้าเกิดสงสัยว่าหมอนแม่เหล็กคืออะไรใช่ไหมทุกคน ว้าวโคตรเท่ตัวที่ผมนั่งอยู่ก็จะเป็นลาย Final Fantasy นะทุกคนก็จะมีขอบทองตัดและด้านหลังก็จะเป็นลวดลายที่แบบโคตรสวยเลยเว้ยทุกคน แล้วก็มีหลายลวดลายให้เลือกมากเลยนะครับเก้าอี้จากทาง Secretlab ส่วนที่พักแขนมันก็สามารถปรับได้หลายระดับจะซ้ายจะขวาจะขึ้นลงสูงต่ำอะไรก็ได้หมดเลยนะทุกคน ซึ่งที่พักแขนก็สามารถถอดออกมาได้นะทุกคนด้านในมันก็จะเป็นแม่เหล็กนะซึ่งเก้าอี้นี้ก็สามารถเอนนอนได้โดยไม่ต้องกลัวตกเลยนะ ว้าวขนาดผมตัวใหญ่ผมยังไม่กลัวตกเลยทุกคน ด้านใต้เบาะก็จะมีตัวปรับสูงต่ำแล้วก็ไม่ให้โยกเยกได้นะครับ ทางด้านซ้ายด้านขวาก็จะมีปรับให้มันนูนขึ้นได้นะครับผมให้เข้ากับสรีระร่างกายเรานะ อยากให้นูนหรือสูงมากแค่ไหนก็สามารถปรับตามสรีระร่างกายของท่านผู้ชมได้เลยนะ ซึ่งเก้าอี้แบบนี้มันก็มีลูกเล่นด้วยทุกคนเขาก็จะแถมให้พวกนี้มานะ ตรงรูปพระอาทิตย์จะเป็นแม่เหล็กครับผมสามารถแปะแล้วก็แบบเออโชว์คนได้นะ
โอ้
มันมีที่ไหนว่าเก้าอี้มีลูกเล่นอย่างเงี้ย สามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างได้นะทุกคนมีบริการหลังการขายด้วยนะ ส่วนเรื่องประกันก็แค่ส่งเลขพัสดุในการยื่นเรื่องทำประกันนะครับผม